นิทานเรื่อง เจ้าหนูกับสิงโตตัวใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และมีแม่น้ำใสสะอาด ในป่าแห่งนี้มีสัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน รวมทั้งเจ้าหนูตัวเล็กๆกับสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง ขณะที่สิงโตกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าหนูที่กำลังวิ่งเล่นซุกซน ก็วิ่งมาทางที่สิงโตกำลังนอนอยู่พอดี โดยไม่ได้สังเกตเห็นว่าสิงโตนอนอยู่ตรงนั้น และเมื่อเจ้าหนูวิ่งเข้ามาใกล้ เจ้าหนูนั้นก็เกิดเผลอปีนขึ้นไปบนหลังสิงโต โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และด้วยความตกใจ สิงโตจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ใช้กรงเล็บจับเจ้าหนูไว้แน่น
เจ้าเป็นใคร มารบกวนข้าถึงขนาดนี้
สิงโตคำรามด้วยเสียงดัง เจ้าหนูตัวน้อยสั่นด้วยความหวาดกลัว พยายามขอความเมตตา ข้า ข้าขอโทษจริงๆ ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ท่านรำคาญเลยนะ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ข้าก็แค่เป็นหนูตัวเล็กๆที่ไม่มีพิษมีภัยอะไร ข้าสัญญาว่าในวันหนึ่งข้าจะตอบแทนท่านแน่นอน เจ้าหนูพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ สิงโตหัวเราะเสียงดัง
เจ้าเป็นเพียงหนูตัวเล็กๆ เจ้าคิดว่าจะสามารถช่วยข้าได้อย่างนั้นหรือ แต่ก็เอาเถอะ ข้าไม่หิวตอนนี้ ข้าจะปล่อยเจ้าไป
เมื่อสิงโตปล่อยตัวเจ้าหนูตัวเล็กนั้นไป เจ้าหนูก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็เก็บความรู้สึกซาบซึ้งไว้ในใจ และก็ได้สัญญาว่าจะไม่ลืมบุญคุณของสิงโตเลย เมื่อหลายวันผ่านไป สิงโตก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติในป่า เขาเป็นราชาแห่งสัตว์ป่า และไม่มีสัตว์ตัวใดที่กล้ามาท้าทายอำนาจของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่สิงโตกำลังเดินเล่นในป่าตามปกติ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น มีพรานมนุษย์ผู้หนึ่งได้เดินเข้ามาในป่าเพื่อมาล่าสัตว์ และได้วางกับดักเอาไว้ สิงโตไม่ได้สังเกตเห็นเชือกที่ถูกวางเอาไว้อย่างแนบเนียน เขาเดินเข้าไปติดกับดักที่ถูกพรางเอาไว้นั้น เชือกนั้นก็รัดแน่นจนทำให้สิงโตดิ้นไม่หลุด ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถปลดตัวเองออกมาจากกับดักนั้นได้ สิงโตร้องคำรามเสียงดังด้วยคว โกรธแล้วก็หงุดหงิดเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าเข้ามาช่วยเขาเลย ในขณะเดียวกัน เจ้าหนูที่เคยถูกสิงโตปล่อยไปเมื่อวันนั้นกำลังหาอาหารอยู่ และเมื่อได้ยินเสียงคำรามของสิงโตตัวนั้นดังขึ้น เจ้าหนูตัวน้อยจำเสียงนั้นได้ทันที มันรู้สึกว่าต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าหนูวิ่งไปถึงที่เกิดเหตุ มันเห็นสิงโตติดกับดักอยู่ มันรู้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่มันจะได้ตอบแทนบุญคุณสิงโต หนูตัวน้อยรีบเข้าไปหาแล้วก็พูดว่า ท่านสิงโต ข้าเห็นท่านติดกับดัก ข้าจะช่วยท่านเอง สิงโตกำลังหมดหวัง มองเจ้าหนูด้วยความประหลาดใจ
เจ้าหนูตัวเล็ก เจ้าคิดว่าตัวเองจะช่วยข้าได้อย่างนั้นหรือ
สิงโตถามด้วยความสงสัย ข้าอาจจะตัวเล็ก แต่ข้ามีฟันที่แหลมคม หนูตอบออกไปเช่นนั้น หลังจากนั้นมันก็เริ่มใช้ฟันที่แหลมคมของมัน กัดเชือกที่รัดสิงโตเอาไว้ เจ้าหนูใช้เวลาไม่นานก็กัดเชือกขาด และในที่สุด สิงโตก็เป็นอิสระ สิงโตก็ได้ลุกขึ้นยืน และมองเจ้าหนูด้วยความขอบคุณ
ข้าขอบใจเจ้ามาก เจ้าช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ข้าไม่เคยคิดเลยว่า เจ้าที่เป็นหนูตัวเล็กๆ จะทำได้ถึงขนาดนี้
เจ้าหนูยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนและก็พูดออกไปว่า ข้าบอกแล้ว ว่าข้าจะตอบแทนท่าน ความดีที่ท่านทำไว้นั้นไม่สูญเปล่า ไม่ว่าท่านจะยิ่งใหญ่ หรือตัวเล็กเพียงใด ทุกคนล้วนมีค่า และสามารถช่วยเหลือกันได้ จากวันนั้นเป็นต้นมา สิงโตรู้สึกซาบซึ้งใจ และให้ความเคารพในความสามารถของสัตว์ทุกตัวในป่าและเขาก็ไม่เคยดูถูกสัตว์ที่ตัวเล็กๆอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตานั้นทำให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็สามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ